เอาล่ะไปด้วยไปทำงานกันดึกโอ้โ
เฮ้ย
อะไรโอ้ย
ใครอะ
ห
ใครอยู่ข้างหลังอะเพื่อน
ใครอะ
อยู่ดีๆก็มีหัวผู้หญิงโผล่ออกมาไหนไหนฉันขอดูหน่อยดิ
ไหนอะไม่เห็นมีเลย
มันไม่เห็นจะมีเลยอะนายนี่มันหลอนอะไรกันเนี่ยฉันเห็นจริงๆ
หลอนมากเลย
อุ้ย
เลยนี่มีจริงๆด้วยโอ้ย
เฮ้ย น้องคือใคร
นี่ขนาดเรายังไม่ได้ไปทำงานกะดึกเลยนะทุกคนมันยังหลอนหน้าล็อบบี้แบบนี้เอาล่ะวันนี้เตรียมมือกันให้พร้อมหรือยังเพราะเราจะต้องใช้ไม้ขัดส้วมแล้วก็ต้องใช้ที่ทำความสะอาดด้วยนะ
ว่าแต่
ฉันพร้อม
เย้ยินดีต้อนรับทุกคนมาดูหมูเต้นกันเด้อนี่ไม่ใช่หมูเด้งนะแต่เป็นหมูเต้น
อยากดูหมูเด้ง
อ่ะ
Jubjang กับพี่กิตเนี่ยเลิกดูหนังกันสักทีดีไหม
อ้าว
เออ
ไปหางานทำไป
ฉันก็อยากหางานทำเหมือนกันนะ รู้สึกชีวิตว่างๆ
ต้องไปด้วยกันสิ
โอ้ยฉันก็อยากหาเหมือนกันน่ะพวกเราโดนไล่ออกมาจากร้านพิซซ่ามาแล้วแล้วตอนนี้ดูเหมือนว่าจะไม่มีที่ไหนรับพวกเราทำงานอีกเลย
โอ้โห
อืม
โหเศร้ามาก
แล้วเราจะทำยังไงดีอ่ะพี่กิตลองไปหาแถวหลังซอยหรือยังอ่ะ
ไปหาแล้ว
ร้านขายถุงขยะเขารับหรือเปล่า
เขาไม่รับอ่ะดิเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไรอะ
เฮ้ยพวกคุณน่ะพวกคุณเบื่อกับการถูกไล่ออกและถูกกับการว่างงานหรือเปล่าเบื่อกับการเป็นพวก loser ไหมที่ Bob Cleaner เรายินดีรับพวกคุณมาทำความสะอาดที่ร้านของเราและเราจ่ายค่าตอบแทนได้อย่างงามด้วยถ้าชอบแล้วก็อย่าลืมมาหาเราทันทีเลยโอ้โห
อุ้ย
เฮ้ยเหมือนว่าเขารับ18 ปีขึ้นไป
เฮ้ย
อยู่ดีเลยเราเพิ่งผ่านมา1 เดือน
ว้าโอ้โห
โอ้ น้อยจัง
พี่กิตดูจากสภาพแล้ว ความย่นของหน้าน่าจะอีก1 เดือนน่าจะ80
น่า
ขอบคุณ
ฉันว่า
ไป70
ค่ะ
มันฟังดูแล้วแบบน่าทำนะไปกันเถอะ
80นะ
เออจริงจริงจริง และพวกเราก็ทำการออกเดินทางไปที่ร้านบ๊อบ
เย้
ว้าวและงานกะดึกก็เริ่มต้นขึ้นณวันนี้
โอ้โห
บ๊อบคลีนนิ่งอุ้ยบริษัททำความสะอาดบ๊อบคลีนนิ่ง
ก่อนทำความสะอาดที่อื่นทำความสะอาดรถก่อนไหม เก่าเชีย
เฮ้ย ฉันว่านะมันดูห่างจากบ้านเรามากเกินไปหรือเปล่าเนี่ยการทำความสะอาดที่ร้านบ๊อบคลีนนิ่งที่เราเดินทางมา3
ห่างมาก
ชั่วโมงแล้วนะเพื่อนมันยังไม่ถึงอีกเหรอ
ข้ามจังหวัดแล้วนะเนี่ย
อยากหลับเลย
น่าเด
โอ้ เอาตอนแรกบอกร้านอาหารน่ะนี่มันเป็นแค่ร้านสะดวกซื้อกระจอกกระจอกนี่นา
เอาหน้างานแรกของเรา
เออ ดีกว่ามีงานนะเพื่อน
งานแรกของเราก็มาถึงแล้วรู้สึกว่าอ๋อ เราเป็นบริษัททำความสะอาดเขาก็เลยจ้างให้เรามาทำงานที่ร้านสะดวกซื้อนี้ก่อนในวันแรกสินะ
ใช
ครับ
่
โอ้
ผม
ไปเถอะหยิบพวกของใช้ที่พอจะเป็นประโยชน์บ้าง
ทำงานทำงานจะได้มีตังค์เพื่อน
มีอะไรบ้างนะ ก็จะมีพวกไม้กวาดโอเค
เนี่ย มีม็อบ
เอาไม้ม็อบมาไหม
เอามา
มีน้ำยา
Jubjang เอาที่ขัดถูมาหรือเปล่า
เอามา
ในจดหมายเขาเขียนด้วยนะว่าพนักงานทำความสะอาดของเราทั้งหมดเนี่ยต่างหายไปอย่างลึกลับเพราะงั้นเราก็เลยลองใช้บริการของ Bob Cleaning ดูขอร้องล่ะช่วยทำความสะอาดทั้งหมดเลยแล้วห้องน้ำเนี่ยอาจจะถูกล็อกไว้อยู่แต่มีกุญแจสำหรับเปิดอยู่นะอยู่แถวประตู แต่คิดว่าน่าจะอยู่ที่ไหนสักแห่งลองหาดูแล้วกัน
เอ้า
เอา
มันไม่บอกได้ว่าอยู่ไหนกุญแจ
อืม ไม่บอกเลย
เขาน่าจะลืมหรือเปล่า
ไม่แต่พนักงานหายตัวไปแล้วให้พวกเรามาทำความสะอาดหมายความว่าที่นี่อาจจะมีเหมือนพวกแบบชั้นใต้ดินหรือว่าที่คุกหรือว่าอะไรแบบนี้หรือเปล่า
ไป
ไม่หรอกฉัน
เขาอาจ
ของเจ้าของเก่าอะ
ว่ามันขี้เกียจ
จะหนีงานหรือเปล่าเพื่อน
เออ
เออหนีงาน
เออเอาก็อาจจะใช่นะ
แค่หนีงานเหรอเพื่อนไปไปไป
เออเราไปทำความสะอาดเถอะเพื่อนจะได้รับตังค์
ไปๆๆไหนๆเราก็มาถึงแล้วนี่มันร้าน9 20
โอเค9:20นะ
โอเค เราจะเริ่มจากการใช้
มาทำความสะอาดจ้า
ไม้กวาดนะขัดถูพื้นก่อน ใช้อุปกรณ์ให้มันถูกต้องนะทุกคนไม่งั้นแล้วก็ที่นี่มันอาจจะไม่สะอาดเดี๋ยวไม่ได้ค่าจ้างหรอก
โอเคครับ
โอเคโอเค
พี่ไม้นายเล่นอะไรน่ะ
นายเรื่องอะไรของนายอะเอ้า
ลื่นกล้วยอะดิ
โอ้
หมดยังหมดยัง
เอาด้วยอ่ะ
ลื่นด้วยเหมือนกัน
คืออ๋อกล้วย
ฮ่าฮ่า
ใครๆก็ชอบเลื่อนนะ
โธ่นึกว่าอะไร
โอเคฉันคิดว่ามันน่าจะเสร็จแล้วนะต่อไปเราไปทำความสะอาดห้องน้ำกันดีกว่าเขาบอกว่ามันเอากุญแจไปไว้แถวไหนอะ
ไม่รู้แฮะ
ไม่รู้อ่ะแถวประตูเหรอ
หากุญแจก่อน
เขาบอกว่าเอาซ่อนไว้ที่ไหนสักที่งั้นลองหาตามชั้นหรือไม่ก็ตาม
โหต้องหาเลยนะ
ห้องที่ไอ้นี่แล้วกันนะทุกคนห้องพนักงานไหมเราไปหา
เนี่ยห้องน้ำ
เฮ้ยมีคนเจอแล้ว
ห้องพนักงานกัน
เอ๊ะอยู่ไหนนะ
กุญแจน่าอยู่หลัง store ป่ะเพื่อนไปดูดิ เฮ้ยกุญแจแถวนี้ป่ะ
เฮ้ยนี่ไงเนี่ยฉันเจอแล้วโถ่เอ้ย
โอ้อะไรอ่ะ
อะไรเพื่อน
ไม่รู้มีอะไรออกมามันเหมือนเป็นกระดูกอะฉันว่าฉันเห็นบางอย่างนะแต่คิดว่าน่าจะเหนื่อยเกินไปสำหรับการขัดถูที่นี่
<sighs> เราทำมางานเดียวเองนะเราจะตาฝาดได้เลยเหรอ
เออนายเหนื่อยเกินไปหรือเปล่า
เออทำแป๊บเดียวเองเพื่อน
นั่นน่ะดิฉันรู้สึกแปลกๆแล้วนะเรารีบไปไขห้องน้ำแล้วรีบออกมาจากที่นี่ดีกว่านะ
ไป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 
ไปรีบทำงานเถอะ
รีบทำให้เสร็จดีกว่าเพื่อน
เมื่อกี้ Jubjang เห็นเป็นตัวอะไรเหรอ
ไม่เป็นเนื้อตัวอะไรก็ไม่รู้
ใช่ฉันเห็นเป็นเฉพาะแขนน่ะ
ไม่เห็นอยู่ข้างนอก
มันมาจากกำแพงอะเมื่อกี้เราเห็น
ใช่มันโผล่ออกมาเลยอะแล้วพนักงานที่หายตัวไปอาจจะโดนไอ้ตัวนั้นกินหรือเปล่าไขเรียบร้อย เฮ้ยเฮ้ยมีเสียงอะไรออกมาดังออกมาจากตรงนี้ด้วย
ไปเปิด
หืมเสียงอะไรเพื่อน
มีเสียงขี้ฮิฮิฮิพวกนายไม่ได้ยินเหรอ
เปิดประตูเลย
Oh my god
โอ้โห
โอ้นี่อะไรอ่ะ
เกิดอะไรขึ้นที่นี่เนี่ย
มันสกปรกเฉย
ใครต่อยอด
มันไม่น่าใช่สกปรกนะเหมือนมีคนเอาปุ๋ยเอาอะไรมาพอกไว้อะข้างในอาจจะมีศพก็ได้นะ Jubjang
ๆฮะ
จุดจบใกล้มาถึงแล้ว
มีใครเอาอะไรมาเขียนโอ้โหฉันรู้เลยว่าพวกเขาอาจจะเอามาป้ายนะตรงเนี้ย มีป้าย
คิดว่าอาจจะเป็นแบบว่านั่งอยู่ไงแล้วทิชชู่หมดก็เลยแบบเอ๊ะป้ายข้างๆ
ศิลปะ อ่ะก็อาจจะใช่ฉันอาจจะต้องใช้น้ำยาขัดนะเนี่ย
โอ้ งั้นนายล้างไงนะฉันไม่ล้างหรอกนะ
ฮึบเรียบร้อยฝั่งนี้ด้วยครับ
บิลลี่ and เอริก้า forever โอ้โหจะมาโรแมนติกอะไรในห้องน้ำที่นี่
โอ้
โรแมนติกในห้องน้ำที่
เอางี้ไหมล่ะเดี๋ยวฉันเขียนละกัน
เออ
Jubjang and แป้ง เลิกคบกันวันนี้
forever ปิดเลยนี่
แล้ว
ตาม
ค่ะ
ปิดประตูให้ตัวเองทำไมอะ
ไปเลย
<laughs>
พวกนาย
อยู่ในนั้นไปเลย
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
มันร้ายมาก เอ๊ะ
ฮะ
เสียงอะไรอยู่หลังบ้าน
ฉันได้ยินเสียงมาจากด้านหลังอะด้านหลังห้องอะ
ไอ้ห้องตะเกียไอ้ห้องตะเกียที่ตรงคอมอ่ะ
มาเหมียวเหรอ ที่นายเจอมะเนี่ย
ห้องพนักงานเหรอ
นายไปดูดิ
ใช่ไปดูดิ
เสียงดังออกอุ้ยมีเสียงแปลก
เฮ้ย
เสียงเออนี่เสียงตีไก่เหรอ
ๆฮัลโหล
ใครเรอ
เฮ้ยมันอยู่แถวนี้อ๋อ
ว้าย
กองลนกองลน
โถเอ้ยก็แค่กล่องตก้เองพี่กีดคิดมากนะนายทำให้ฉันกลัวนะ
โอ นายกลัวเวอร์ไปนะ
เอาไปดูว่ามันกองมันหลงอ่ะมันไปเก็บเลยไปเก็บเลย
งั้นเดี๋ยวฉันเก็บกล่องแล้วกัน โอเคเก็บใส่พื้นที่เรียบร้อยเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเราทำความสะอาดแค่ข้างนอกพอข้างในก็ให้พนักงานเขาทำความสะอาดแล้วกัน
โอ
อืม
ไม่จ้างเขาเหรอ
เค
หลังจากนี้เราไปกินอาหารกันดีไหมเพื่อนโอ้โห
ได้นะหิว
อืมไม่ ผมคิดว่า
หิวนะ
วอหนึ่งเรียกวอสองพวกนายอย่าอู้นะตอนนี้ฉันดูกล้องวงจรปิดอยู่
เราต้องทำที่นี่ก่อน
โอ้
โอ้โ
นั่น
ต่อ
โอ
ไง
อ
เค
เลยเพื่อนที่นี่
โอ้โห ตอนแรกนึกว่าจะได้พักแล้วเชียร์
พวกเราต้องทำความสะอาดที่ storage ด้วยเหรอเนี่ยโอ้ย พวกเราก็คงเหนื่อยละมั้งเฮ้ย
อ่ะเสร็จแล้ว
โอ้สะอาดจัด
ฉันระแวงหลังไงก็ไม่รู้ดิ
หมดยังอ่ะอยากกลับบ้านแล้วอ่ะ
เออ
น่าจะหมดแล้วละมั้งไปเถอะ
คุ้มค่าเงินแล้วนะอุ้ย
ได้ละโอ๊ยไฟดับ
โอ
อุ้ยอุ้ยเอาเอา
้
โอ้โห
แล้วมาไฟดับอะไรตอนนี้อะโอ้ย
เอาจริงเหรอเนี่ย
เดี๋ยวลูกค้าก็บอกว่าเราตัดสายไฟเขาไปขายหรอก เราต้องไปดูที่เครื่อง
เฮ้ย
generator ก่อนนะ
โอ้ฉันไปด้วย
ไปดูซิมันเป็นไร
อย่าทิ้งกัน
ด้านหลังมันอยู่แถวไหนกันแล้วเนี่ยน่าจะฝั่งนู้นน่ะ
ทางไหนอ่ะ
ฉันหวังว่าพวกเราจะสามารถแก้ไขเครื่อง generator นี่ได้ก่อนที่ร้านสะดวกซื้อนี้จะเปิดอีกครั้งนะ
นี่ไงนี่ไง
เฮ้ยใครมาตัดอ่ะ
เอาเลย Jubjang
ฉันแก้ก่อน
มันช็อตเหรอ
ด้วยช่างเทคนิคที่ฉันร่ำเรียนมาตลอดระยะเวลา2
โอ้โห
วัน
สอง
ชั่วโมง
อุ้ย
ดีนะ2 ชั่วโมงฉันนึกว่า2 วินาทีเรียบร้อย
โอเคกลับมาทำงานแล้วเพื่อน
มันไม่มีอะไรให้พวกเราทำแล้วอะเฮ้ยเดี๋ยวนะนั่นอะไรอะ
อะไรโน้ตเหรอ
ไหน
มีโน้ต
โน้ตอะไรหรือ
อยู่ตรงนี้ด้วยในจดหมายเขียนว่านายไม่ควรออกมายามวิกาลเลยนะช่วงนี้คนหายไปบ่อยๆนายรู้ใช่ไหมนายอาจเป็นรายต่อไปก็ได้ระวังตัวด้วย
อุ้ยห้องแปลกๆกับเพื่อน
เฮ้ยแล้วคนที่ทิ้งจดหมายนี้ไว้เขาหายไปเหรอหรือเขา
นั่นดิ
เป็นยังไงได้หรือว่าเขาแกล้งเรา
เขาบอกว่า
ไม่รู้
มีคน
เราอาจ
เรา
แกล้งเหรอ
จะเป็นคนตัวหายตัวไปก็ได้
โอ้
ไม่รู้ว่าตอนนี้ฉันกลับไปรถแวนก่อนละกันพวกนาย
ไปด้วย
ไม่รู้นะแต่ว่า
จะอยู่ตรงนี้ก็อยู่ไปเถอะฉันไม่อยู่อ่ะ
เฮ้ยเรางานเสร็จแล้วเรารีบไป
ไปดีกว่าไปดีกว่าไปดีกว่า
ว่าเราเสร็จแล้วนะเรากลับเลยนะเรา
ลาก่อน
เฮ้ยเราปิดประตูให้เขาไหม
คิวนะ
ไม่ต้องปิดจะปิดทำไม
โอเค
โอเคครับ
โอ้
เก็บของเก็บของ
ไปแล้วนะครับผ
รับ
ม
เจอกันฮะบ๊ายบาย
ตังค์อย่างเดียวนะเรารับตังค์
yes วู้
ยาฮู
เอ้ยงานแรกของเราก็สำเร็จไปด้วยดี ออกเดินทางกันเลย ว้าว งานต่อไปของเราที่ร้านอาหารนี่แหละที่ที่ฉันอยากจะมามากที่สุดเพราะเขามันจะมีอาหารที่เหลือๆเนี่ยสำหรับพนักงานให้เก็บกลับบ้านได้ตลอดเลย
โห
ฉันจะกินให้เต็มพุงเลย
อะ ทุกคน
ฮะ
ฮะ
อะไรเหรอ
ดูเหมือนว่าในจดหมายจะเขียนด้วยนะเขาบอกว่างานนี้เนี่ยได้$149
ว้า
โอ้ดี
โห
ว
จัง
อุ้ย
ในจดหมายเขาเขียนบอกว่าเนื่องจากพนักงานของเราไม่พอและมีเรื่องบางอย่างเกิดขึ้นร้านเราเลยไม่ได้รับการทำความสะอาดมาสักพักแล้วช่วยทำความสะอาดที่อยู่ทั้งบนโต๊ะและเคาน์เตอร์ทีและยังมีเนื้อปริศนาอยู่ในห้องครัวช่วยทำความสะอาดด้วยแล้วก็ห้ามถ่ายรูปหรือวิดีโอในร้านเด็ดขาดไม่ว่าจะยังไงก็ตามเอาล่ะไปกันเถอะเพื่อนๆเข้าไป
มืด
ไป
ดูกันนะ
มาก
แปลกๆนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไร
อะไรอ่ะ
นี่ไงเขาเขียนว่าปิดอะ
โอ้เอาอะไรอ่ะเอามีกล้วยตรงนี้
ลื่นกล้วยอีกแล้ว
ไอ้บ้ากล้วยมาอยู่ตรงนี้บ้า
เออนายขยันลื่นอ่ะ
โอ้โหสภาพร้านดูเน่าจริงๆอะเหมือนที่เขาเขียนในจดหมายเลย
เฮ้ยสกปรกจัด
เฮ้ยอะไรวิทยุดัง
เฮ้ย อยู่ดีๆวิทยุก็ดังอะ เฮ้ย มันดังแบบนี้ได้ไง
ฉันปิดให้
ไม่มีใครอยู่ที่นี่มาสักพักหนึ่งแล้วมันไม่น่าจะเกิดขึ้นได้นะ โอเค
โอ้ย
มันน่าจะเก่าหรือเปล่า
ถ้าอย่างนั้นเราควรเริ่มจากทำอะไรก่อนดีอะ
โอ้โหขยะ
เก็บโต๊ะไหม
นี่เราเช็ค
พวก
ดูเน่ามากเลยอ่ะสกปรกจัด
หลังร้านไหม
โอเค ลูกค้าของเราเนี่ยอยากให้เราเริ่มงานวันนี้เลยเริ่มจากโต๊ะก่อนแล้วกันนะ
โอเคโต๊ะก็ได้อะ
โอ้
จัดไป
บนโต๊ะตรงนี้มีถั่วด้วยมีน้ำจิ้มยังพอกินได้อยู่นะแล้ว
โอ้โห
Jubjang เธอเอาไม้กวาดไปเขี่ยอย่างนั้นเลยเหรอ
แล้วจะให้เราเคลียร์ไงอ่ะ
ทำไมไม่ใช้น้ำยงน้ำยาใช้น้ำยาดีกว่าเช็ดให้มันเกลี้ยงๆเนียนๆน่ะ
อ๋อก็ได้
โอ้แมงสาบยังมีเลยเพื่อน
ฉันลองกินของเหลือนะอร่อยดีเพื่อนร้านนี้
โอ้ยฝั่งของฉันมีแมลงสาบ
ไม่ได้
อะไรอะ
ตัวอะไรนี่
อะไรอ่ะ เนื้ออะไรอ่ะ
เมื่อกี้พี่กิตหยิบอะไรมาทำไมฉันเห็นมันเป็นตัวอะไรไม่รู้
ไม่ผมกำลังหยิบถุงขยะ
เมื่อ กี้ฉันแค่หยิบอันนี้มา
หรือว่าเราประสาทหลอนเพราะว่าเราเห็นตัวนั้นงานเพื่อน
โอ้โห Jubjang jump scare เพื่อนเหรอ
<laughs>
นี่คือไอตัวเนื้อนั่นไหม
อุ้ยแล้วตกใจจริงนะเนี่ย
โอ้
ให้ตายเถอะ
อีกแล้วเหรอทุกคน
เธอเล่นแบบนี้เดี๋ยวก็เดี๋ยวโดนโบ้งนะ
โอ้ก็มันไม่มีอะไรหรอกนะนายจะไปกลัวอะไรเหรอ
เฮ้ยแต่เขาบอกว่ามันมีเนื้อปริศนาอยู่ในห้องครัวแสดงว่าตอนนี้เดี๋ยวเราทำความสะอาดที่ห้องน้ำก่อนและหลังจากนั้นเราแอบเข้า
โง่เลยนะ
มานี่
ห้องครัวไปดูกันดีกว่า
มาไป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 
ได้
เอาเลย Jubjang
ไม่สนหรอกนะ
ฉันเปิดประตูนะ ว้าย
โอ้ย
อะไรอะ
อะไรอ่ะ
ไอตัวที่ทุกที่ไอตัวจำตะ
ไอตัวเนื้อนี่
โดนเนื้อตะกี้อะ
ไอตัวปากลุกปากหมูอะ
ออกมาจากส้วม
มันขี้เหรอ
มันขี้
มันนั่งขี้เลย ฉันว่า มันมีเสียงผิวปากอยู่แถวนี้ด้วยนะ
ไปดูดิ
นั่นใครอะ
เอ้ยเอ้ยมีรถมาเหรอตำรวจครับ
เอ้ย ใช่ตำรวจปะเนี่ย้
โอ
อ๋อใช่ใช่ใช่
เดินเดิน
โอ้โห
สวัสดีครับคุณตำรวจ
เดินตัวตึงมาเลยเดินตัวตึงมาเลย
มากินข้าวเหรอ
ร้านอันนี้ร้านไม่ได้เปิดนะคะคุณตำรวจเอาเข้าไปเฉยเลยฉันไม่สนนะ นี่พวกแกมาทำอะไรกันเนี่ยฮะฉันเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะโอ้คุณเจ้าหน้าที่ครับพวกเราเป็นแค่บริษัทรักษาความสะอาดเท่านั้นโอ้โหให้ออกมาคุยข้างนอกเลย
ไปคุยกับเขาสิ
สวยแล้วไงเขาคิดว่าพวกเราเป็นเด็กวัยรุ่นที่มาถ่ายคลิปวิดีโอหรือเปล่าเนี่ย
เออ
คุณตำรวจมีอะไร
ทุกอย่างโอเคไหมครับคุณตำรวจ
ผิดปกติเหรอคะ
นี่พวกนายมาทำอะไรกันที่นี่เนี่ยฮะฉันมีบางอย่างอยากจะถามพวกนายหน่อยนะ
ได้ค่ะ
อะไรเหรอครับ
อะไรครับ
ไม่นานมานี้มีคนในละแวกนี้หายตัวไปน่ะนะ
แต่พวกเราไม่เกี่ยวข้องเลยนะครับ
อืม
หัวหน้าของฉันกังวลมากเลยสั่งให้มาลาดตระเวนแถวนี้น่ะพวกนายพอจะรู้เห็นอะไรบ้างไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้น
Jubjang เลย
อะไรอ่ะ
Jubjang jump scare ใส่เพื่อนฉันคิดว่า
ฉันแค่แกล้ง
ใช่
น่าจะเป็นตัวนั้นที่เป็นต้นเหตุอะ
นิดเดียวเอง
พวกเราเชื่อว่าคนหายตัวไปเนี่ยน่าจะตายหมดแล้วแต่เราไม่เคยเจอศพพวกเขาเลยด้วยซ้ำ
แล้วเราจะทำยังไงล่ะ
บางทีเนี่ยมันอาจจะเป็นพวก monster หรือว่าพวกสัตว์ร้ายที่มาขโมยกินศพก็ได้นะ เรากำลังตามตัวพวกมันอยู่
อุ้ย
และพวกเราเชื่อว่าไม่ว่าเจ้าสิ่งนี้จะเป็นอะไรก็ตาม มันเหมือนกับเป็นปรสิต
มันแพร่กระจายเชื้อได้เหรอ
อุ้ย
นี่คุณตำรวจกำลังพูดอะไรกันอะเมืองนี้มันเป็นบ้าไปหมดแล้วนะ
ตำรวจมาไงเพ้ออะไรมันคุณตำรวจเมาปะเนี่ย
เอาละอย่าทำอะไรแปลกๆแล้วกันนะ ดูแลตัวเองด้วย
ครับ
ครับ
แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะ
อะไรครับ
ขอโทษที่รบกวนนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บ
อ๋อ
โอเคครับ
ขอให้ทุกอย่างปลอดภัยแล้วก็ไม่มีอะไรมา กวนพวกนายทำงานนะขอให้ไม่เจออะไรแปลกๆด้วย
เออ ครับ
โอเคครับผม
ไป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 ได้แล้วค่ะคุณตำรวจ พักผ่อนบ้างนะคะ
ไปเลยไป อุ้ย
อุ้ย
อะไรอ่ะ
คุณตำรวจบอกว่าถ้าเจออะไรแปลกๆเราเห็นอะไรแปลกๆบ้างไหมอะ
บอกไหม บอกไหม
บอกไม่บอกเพื่อน3 วิ 4 วิ
เร็ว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 
2 วิ
บอกแล้วบอกดีกว่า
บอก
แล้วบอกว่าเราเห็นอะไรอะเมื่อกี้เราเห็นตัวที่มันเป็นเหมือนแบบ
เนื้อเหรอ
ตัวเปลือยๆแล้วก็หน้ามันเป็นรูๆล่ะครับ
โอ้นั่นมันน่ากลัวน่ากลัวค่ะ
อืม
เหมือนเนื้อ
ผมคิดว่ามันน่า
ตำรวจไม่เอา
เนื้อ
จะเป็นสัตว์ประหลาดอะมันอยู่แถวๆนี้แล้วก็มันอยู่ตั้งแต่ร้านสะดวกซื้อแล้วมันก็อยู่ในร้านนี้ด้วยอะ
เราเห็นจริง ๆ ค่ะคุณตำรวจ
ใช่ค่ะคุณตำรวจ โอเคเราบอกเรื่องทุกอย่างเขาแล้วแล้วเขาจะว่าไง
เขาจะเชื่อเราไหมนี่
พวกนายพูดถึงหมายความว่ามันพยายามทำร้ายพวกนายไหม
มันไม่ได้ทำร้ายพวกเราแต่มันแบบเหมือนโผล่มาให้พวกเราดูเฉยๆอะ
อือ
มันเพ้อแว่มันเพ้อ
ใช่มันทำให้เรา
ตอนนี้มันอาจจะ
แว่ฮะ
กลัว
ยังแต่ว่าในอนาคตอาจจะไม่แน่
แห่เพื่อน
เป็นไปได้ว่าสิ่งที่นายเห็นอาจจะเห็นแบบเดียวกับผู้คนที่หายไปก็ได้นะ
เฮ้ย
ถ้าอย่างนั้นฉันจะรับเรื่องไว้แล้วกันถ้าเกิดว่ามันมีอะไรอีกหรือผู้นายเห็นอะไรอีกก็ช่วยบอกฉัน บอกสิ่งที่นายเห็นทุกๆอย่างแล้วโทรหาฉันทันทีโอเคนะ
โอเคค่ะคุณ
Okay.
เข้าใจแล้ว
ตำรวจ
ได้เลยครับผม
โอเค
พยายามระวังตัวด้วย แล้วก็ อย่าเปิดประตู แล้วก็อย่าทำตัวแบบว่า อยู่ในอันตรายโอเคนะ
ครับ
จ้ะ ไปเลยไปได้ละ
ได้เลยครับ ผมจะซ่อนตัวครับ
ฉันต้องไปแล้วแล้วเจอกันใหม่
เออสักทีเถอะ ไปไป
เฮ้ยมัน
บ๊ายบายครับคุณตำรวจ
เบื่อหน้าลุงแล้วเนี่ยไปได้แล้ว
เออ
โอ้
ปิด
เดินก็
ย
ตู้เลยนี่ปิดตู้เลย
โยกเยก โถลุง
โอ้ยเอาจริงๆนะฉันว่าคุณตำรวจเนี่ยเขาก็ดูลาดตระเวนแถวนี้ถ้าเกิดว่าเรามีอะไรมาเราแค่กรี๊ดเสียงดังเขาก็น่าจะมาแล้วแหละ
เฮ้ย เอาไปแล้วครับแล้วเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเราว่าเขาเมาหรือเปล่าไม่รู้บางทีเหมือนคุยไม่รู้เรื่องก็ไม่รู้
เออนั่นน่ะดิ
ถ้าอย่างนั้นเรารีบไปทำงานเรารีบกลับบ้านนอนกันดีกว่า คน
งั้นหมายความว่าผู้คนที่อยู่ในเมืองนี้เนี่ยก็อาจจะเจอแบบพวกเราก็ได้เหมือนที่คุณตำรวจบอกนะ
อืม
อืม
อืม โอเค ตอนนี้เราต้องไปดูเนื้อที่ต้องสงสัยก่อนว่ามันเป็นเนื้ออะไร
เฮ้ย
เอออยู่ไหนอะเพื่อน
ฉันอยากรู้จริงๆอะ
อยู่ข้างหลังนี่ปะ
เออเนื้ออยู่ไหนอะ
อยู่ห้องครัวไงข้างหลังนี่ปะ
นี่ๆฝั่งนี้เลยฝั่งนี้เลยห้องพนักงานอะ
ไป
พี่ไม้เปิดเข้าไปเลย
จ๊ะเอ๋อุ้ย
เป็นไง
ว้าย
ว้าย อุ๊ยเนื้อมัน
เนื้อปริศนา
เนื้ออะไรนี่
ขึ้นราเฮ้ยหรือว่ามันเป็นปรสิตจริงๆอะ
อี
อืม
อะไรเนี่ย
นี่มันบ้าอะไรกันเนี่ย
น่าเกลียดน่ากลัว
เนื้อแปลกๆพวกเขารับเนื้อพวกนี้มาจากที่ไหน
เนื้อเน่าว่ะเพื่อน
เออแล้วเราจะทำความสะอาดมันด้วยวิธีไหนอะใช้มือเหรอ
กวาดกวาดจะกวาดดิ
โกยเลยเพื่อนโกยเก็บไปทิ้ง
ฉันโกยด้วยมือของฉันสองข้างเนี่ยแบบเนี้ย
เออ
โกยไปทิ้ง
โอเคเรียบร้อยเฮ้ยไอ้แล้วห้องนี้ห้องอะไรอะ <gasps> ห้องเก็บของ
เอาขยะไปทิ้งนะเพื่อน
โอเคนะ
ฉันว่าจะเอาชิ้นเนื้อพวกนี้เอาไป สำรวจหน่อย ฉันจะเอาไปทดลอง
อะ
ขอแบ่งให้ฉันครึ่งนะฉันจะเอาไปทำสเต็ก
ทดลองอะไร
กินไม่ได้แล้ว
หิวอ่ะช่วงนี้ไม่มีเงินอะไร
หิว
มันนานแล้ว
กินอ่ะ
หิวหิว
แมลงวันตอมหึ่งโอ
ไป
หมดยัง
เคเรียบร้อยแล้วเอาไปใส่ถังขยะใหญ่กันเถอะรู้สึกว่ามัน
ทิ้งเถอะ
ไปไป
อยู่ด้านหลังนะเหมือนกับว่าพวกเราจะต้องเจออะไรด้านหลังนี้แน่ๆเลยอะ
ถังขยะด้านหลัง
คนในเมืองนี้มันหายไปไหนกันนะอยากรู้จัง
เฮ้ยข้างๆมีท่อ
ไม่รู้แต่ฉันทิ้งขยะก่อนโอเคเรียบร้อยเฮ้ยเสี
เฮ้ย
เสียงอะไร
เสียงในร้านเหรอ
ยงคำราม
เฮ้ยเดี๋ยว
มันมีเสียงคำรามอะพี่ไม้
เสียงอะไรอ่ะ
หรือว่ามันดังมาจากในท่อนี้หรือเปล่า
มันเสียง
เฮ้ยไม่ใช่ไม่เสียงมา
ไม่สิ
มาจากข้างหน้า
จากในร้านเสียงมาจากในร้าน
ด้านหน้า
ฉันว่ามันน่าจะไปข้างหน้าเราแล้วอะไปดูที่หน้า
ไปดูดิ
ไปดูดิ
ร้านกัน
เมื่อแวบอะนะ
มีอะไรไหม Jubjang
ตอนนี้ไม่เห็นนะยังไม่เห็นอะไรเลย
เฮ้ย
อะไร
อะไรอ่ะ
ไอ้นั่นอะไรอะ
ฮะ
อะไรกำลังกินแซบอยู่
ไข่แซบ
เอ้ยคุณตำรวจเหรอครับมองไม่ค่อยชัดเลย
ใครกำลังจู
ว้าย
ว้าย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอ้า
กลับไปที่รถกลับไปที่รถ
เอาตายเลย
โอ้
เร็วเร็วเข้ารถเข้ารถ
ย
กลับแล้ว
โอเค
โอ้ยพี่ไม้ตาย
ไปอยู่ใกล้มันเกินไป
พี่ไม้ตาย
ไม่
โอเค
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โหแล้วดูมันยืนดิยืนแบบสับ หลังจากที่พวกเราได้เจอเจ้าปีศาจตัวนั้นฉันเคยได้ยินมาว่าเจ้าปีศาจตัวนั้นเนี่ยมันจะไล่ตามเหยื่อจนกว่ามันจะฆ่าได้และทางเดียวที่จะไล่ปีศาจออกไปได้นั่นคือทำพิธีให้สำเร็จและพวกเราจะรอด
พิธีอะไรอ่ะ
ทำยังไงเหรอ
ฉันไม่รู้ ว้าย
ฮ่าฮ่า
เอ้า
ปิดประตูซะดังเอ้าพี่ไม้กลับมาแล้วเหรอ
พี่ไม้กลับมาได้ไงอะ
ไม่มีอะไรหยุดยั้งการเกิดของฉันได้
อะไรอะนี่นายไปไหนมา
หลังจากกลายเป็นเนื้อ
ก็
โอเค
ปริศนาไป
ถ้าโดนมันดูดไง
งานนี้เป็นงานสุดท้ายของพวกเราแล้วละมั้งเขาบอ
เออ
อ๋อต้อง
กว่างานนี้เป็นการทำความสะอาดรถบ้านแถวๆนี้รู้สึกว่าบ้านนี้เนี่ยจะเป็นบ้านที่มีคนตายไปอย่างลึกลับนะทุกคนและเขาให้เราเนี่ยมาทำความสะอาดเพื่อที่จะนำบ้านหลังนี้ไปขายเข้าตลาดอีกครั้งหนึ่งอ่ะเขาให้เงินเราราคาแพงมาก299
โอ้โห
โรบัค
โรบัค
ดอลลาร์
ลอลล่า
โรบัค
โรบัคที่ไหนล่ะ
เอาไงดี เราจะแยกกันไปทำความสะอาดไหมหรือว่าเราจะแบบว่าเดินรอบๆไปด้วยกันก่อนฉันว่าฉันอยากสำรวจแถวนี้ดูก่อนนะ
เดินไปด้วยกันดิ พวกนาย
โอเคได้ดิ
คลิกขวานายลองซูมก่อนก็ได้นะเผื่อมันเจออะไรแปลกๆ
ก็ได้นะเพื่อนนะ
แถวๆนี้เนี่ยดูเหมือนจะไม่มีคนอยู่แล้วนะ บ้านพวกนี้ก็เหมือนกัน
จะมีรถ
งั้นเราเริ่มสำรวจตั้งแต่หน้าบ้านก่อนเลยละกันแล้วเดี๋ยวค่อยเข้าไปข้างในนะ
โอเค
ข้างในจะได้ยินเสียงอะไรด้วยอ่ะ
ในบ้านนี่มีเหตุการณ์ฆาตกรรมเหรอ
ใช่ ลงมาดู
มันไม่มีคนอยู่แล้วนะ เอ้า
อุ้ยเอามีคนลื่นกล้วย
อันนี้ไงจะได้ยินเสียงวีด
โอ้
พี่กิด
ลื่น
นั่น
ลม
กล้วย
พี่กิจกรี๊ดใหญ่เลย
ไม่ใช่มันกล้วย กำลังซูมอยู่
ขอโทษนะครับมีใครอยู่ไหม ทำไมไม่มีคนอยู่แต่มีคนเปิดไฟล่ะ Jubjang
นั่นดิ
ก็เขาน่าจะเปิดไฟให้เราไปทำความสะอาดหรือเปล่า
หรือเขาเพิ่งออกไป
ฉันว่ามันแปลกเกินไปละ
ไปค่อยเพื่อน
สวัสดีครับ
โอ้โหเนี่ย โอ้โหในบ้าน้
โอ
โอ้เลอะเทอะมากเพื่อน
โอ้โหที่นี่มันน่าขยะแขยงมากฉันจะอ้วก
สกปรกอ่ะ
กลิ่นก็เหม็นอบก็อบ นี่มีรูปภาพของเจ้าของบ้านด้วยนะ เขาคงไม่ได้ทำความสะอาดมานานแล้วล่ะงั้นพวกเราเริ่มจากการทำความสะอาดโดยการกวาดพื้น ล้างทุกอย่างเท่าที่มีแล้วก็เก็บขยะด้วย
โอเค
โอเค
ทุกครั้งที่เราทำความสะอาดมีคำพูดลอยมานี่ไงการทำ
เฮ้ย
พิธีคือคำตอบอะที่จะทำให้เรื่องนี้มันจบลงมันอยู่ด้านนอกฝั่งนู้นมีอะไรไหมมันกำลังมองพวกเราอยู่
the bee watch ใครมอง
เฮ้ย
แล้วตอนนี้เราทำความสะอาดต่อไม่ได้อ่ะ
มันเห็นเรา
ไม่เห็น
แล้วประตูมันปิดอะ เฮ้ยประตูมันปิดเราออกไปไม่ได้
หน้าต่างปิดได้ไหม เปิดไม่
ยัง
ยังทำให้
ได้
ทำหายเสร็จเหรอ
หมดทำให้หมด
เราต้องรีบทำความสะอาดทั้งหมดก่อนถ้าเราทำงานไม่เสร็จ เราจะไม่ได้เงินนอกจากจะไม่ได้เงินแล้วเรายังโดนผีหลอกอีกฉันจะ
เฮ้ย I
เฮ้ย
ไม่ยอมให้
can't see
แป้ง
เกิดเรื่องแบบนั้นแน่
you เฮ้ย
เฮ้ย
เนี่ยพิธีกรรม
การทำพิธีได้เสร็จสิ้นแล้ว
เดี๋ยวจับเทียนออกไปข้างนอกคืออะไรอะ
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เรามาทำพิธีอะไรหรือเปล่า
ฉันไม่ได้ทำนะหรือว่าการทำความสะอาดที่นี่คือการทำพิธี
เรา หมายถึงเราถูกหลอกให้มาทำอะไรอย่างนี้เหรอ
Go outside
เฮ้ยมันไล่ให้เราออกไปข้างนอกแล้ว
ฉันไม่อยากไปอ่ะ
เราทำไงดีเพื่อน
เราจะต้องถือเทียนแล้วเดินออกไปข้างนอก
นายงั้น นายนำเลยนายนำเลย
ฉันจะไม่อยากอ่ะฉันไม่อยากให้ออกไปข้างนอกแล้วเราก็ถือเทียนไปดูตรงกลางนั่นสิ
รู้หมดแล้ว
อะไรแดงๆเกิดอะไร
แดงๆ
เหมือนเป็น
ขึ้น
นั่นเหรอ
แท่นพิธีอะไรก็ไม่รู้
โอ้
นี่แหละ
นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ยทำไมพวกเราต้องทำอะไรแบบนี้ด้วยเราแค่เป็นพนักงานทำความสะอาดเฉยๆนะ
แล้ว
อือ
ใช่ดิ
ไอ้บ๊อบมันหลอกเราปะเนี่ย
ไอ้บ๊อบ
เฮ้ยตรงนั้นพิธีกรรมอะไรไม่รู้ว่าลองซูมเข้าไปดูดิใช่จริงด้วย
โอ้โห
โอ้
เป็นวงเชียว
วางเทียนเพื่อน เอาให้ครบ
จัดการมันซะให้ตายเถอะฉันไม่อยากทำอ่ะ
ฉันขอหลบข้างก่อนนะอุ๊ย
ฉันวางแล้ว
จุ๊บแจงอย่า
ไม่งั้นมันก็ไม่จบอะเพื่อน
เฮ้ยจุ๊บแจงกำลังปลุกอะไรขึ้นมา
ว้าย
ไม่รู้ว้าย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไอ้ก้อนเนื้อนั่นนี่
แล้วฉันก็ได้เป็นอิสระสักที
พวกเราทำอะไรลงไปเราปล่อยมันออกมาได้ยังไงเราไม่ควรทำแบบนี้เลย
โอ้ ฉันขอโทษ
แก
ฉันไม่ตั้งใจ
จะเป็นรายต่อไป
โอ้
ว้าย
วิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนี
มีเวลาอยู่40 วินาที
โอ้
วิ่งเอาชีวิตรอดจนกว่าพิธีกรรมจะจบลง
วิ่ง ฉันวิ่งอยู่
มันตาม
ช่วยด้วย
ใครไม่รู้แต่ที่ไม่รู้ไม่ใช่ตามเรา
โอ้โห
มันตามแป้งมันตามแป้ง
ช่วยด้วย
วิ่งจะเหนื่อยแล้วขาจะลากแล้ว
หนีไปหนีไปพี่แป้ง
ช่วยฉันด้ว
อีก 9 วิอดทน
ยโอ้โห
เฮ้ยมันวิ่ง
เฮ้ยจุ๊บแจง
มันต้องการเหยื่อคนอื่นถ้าเกิดว่ามันไม่ได้สวมวิญญาณใครแล้วก็ฉัน
เร็วขึ้นมันวิ่งเร็วขึ้น
โอ้ฉีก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 
คิดว่าพิธีกรรมนี้น่าจะไม่สำเร็จอะ1 0เฮ้ย
อุ้ยมันหายไป
มันไปแล้ว
โอ้
ทุกอย่างจบแล้วใช่ไหม
หายไปแล้ว
มันจบแล้วมั้ง
ฉันคิดว่ามันจบลงแล้วนะทุกคนพิธีกรรมน่าจะไม่สำเร็จเราควรโทรหาตำรวจอะเรารีบออกไปจากที่นี่เราต้องรีบออกจากที่นี่เร็วที่สุดแล้วรถแวนเราอยู่ไหนอะ
ไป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 ข้างหลังข้างหลังไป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 
นู่นทางนู้น มา
ไปเร็ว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 โอ้กลับรถแวน
กลับบ้านกลับบ้าน
กลับรถแวน
โอ้
Yes หวังว่าทุกอย่างจะจบลงด้วยดี
มันจะ
เออ
เอ๊ะ
จบแล้วจริงๆใช่ไหม
ฉันคิดว่าน่าจะใช่นะ
ให้ตำรวจมาจัดการละกัน
โอ้โห2 สัปดาห์ต่อมา หลังจากคืนนั้นเองก็ไม่มีใครเห็นปีศาจอีกเลย ก็เพราะว่าพวกเราจัดการไปแล้วนะสิ
ใช่
เย้
มันไม่ได้วิญญาณเราไปวู้ฮู้
แม้ว่าการรายงานคนหาย จะไม่มีเข้ามาอีกแล้วแต่ผู้คนที่หายตัวไปก็ไม่มีใครได้เห็นพวกเขาอีกเลยและไม่มีข่าวคราวพวกเขาอีกเลย จบลงแล้วสำหรับงานกะดึกทำความสะอา
เย้
ด
เรารอดมีแต่พี่ไม้ตายคนเดียว
มันตัวอะไรอ่ะเออ่
ใช เอาล่ะเอาเป็นว่าใครชอบเกมนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ
อะไร
สำหรับ
เด้ง
ขึ้น
วันนี้นะคะต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย
อุ้ยอะไรอยู่นั่นน่ะ
เย้วิในนี้น่ากลัวจริงเนี่ย
มันคืออะไรอ่ะ
ตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ยอันนี้ไม่น่าจะใช่ตัวเมื่อ
มันมีคนมอง
อ้าว
กี้นะน่าจะเป็นตัวอื่นมากกว่า
อ่ะ มีตัวอื่นอีกเหรอเนี่ยถ้าอยากดูก็ต้องกด
เฮ้ย
จับตะไคร้เราไว้นะ
กดไล
อยากเข้าอุ้ยเอา
ค์ใครอยากดูตอนต่อไปกดไลค์
เอ้า
เอา
เอ้ยทำไมเข้าไปแล้วทำไมเข้าไปแล้ว
เลย เอาพี่ไม้เข้าไปทำไมอะ
เอา Why
เออ
เฮ้ย
โอ้
เอ้ยเข้าไปได้จริง
<laughs>
ว้าว
น่ากลัวนะโอ้
อุ้ยตัวนี้น่ากลัว
เห็นหน้าชัดเลย
โอ้โห
โอ้ตัวต่อไปหรือเปล่า
นี่มันเปรตชัดๆเฮ้ย น่ากลัว